เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแม้แต่ Big Tech ชื่อดังอย่างเช่น Google นะครับ Facebook เนี่ยก็ต่างหนาวหนาวร้อนๆกันเป็นแถว เนื่องจาก Apple เป็นผู้เล่นรายใหม่ที่จะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาด แย่งเม็ดเงินค่าโฆษณาจากพวกเขาครับ เกิดอะไรขึ้นทำไม Apple ถึงพังงาดขนาดนั้น มีเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่ช่อง Digital Asset Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนนะครับธุรกิจในโลกอนาคตไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์เอาไว้นะ หรือว่าอยากจะเลี้ยงกาแฟช่องนี้เนี่ยผ่านการเป็นสมาชิก หรือว่า Super Thanks อะไรเนี่ยก็กดจอยกดเปย์มาได้เลยนะครับในที่ชวนคุยนะครับเรื่องของตัว Apple นะฮะก็เป็น Big Tech ชื่อดังเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งหลายคนรู้ไหมครับว่า Apple เนี่ยนะครับกำลังจะเข้าสู่วงการโฆษณาอีกด้วย ขอบอกก่อนเลยนะครับในมุมมองของคนหลายคนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า Apple นะฮะก็เป็นบริษัทที่ผลิตตัว iPhone พวก device gadget ต่างๆ เช่นตัว Smart Watch นะครับคอมพิวเตอร์อย่าง MacBook นะฮะก็จะจำกัดอยู่พวกฮาร์ดแวร์แต่ถ้าใครได้ติดตามเรื่องของวงการ tech Big Tech ต่างๆนานาเนี่ยก็จะรู้ว่าพอเขาใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆ แตกลายเป็นอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นทาง Microsoft เนี่ยนะครับแทนที่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ OS นะฮะต่อไปก็แตกเป็น Cloud เป็น Entertainment เป็น Gaming หรือแม้แต่ Amazon เองนะครับที่เริ่มต้นจากการเป็น e-commerce เนี่ยก็แตกไปยังธุรกิจเกี่ยวกับโฆษณาเช่นเดียวกันครับเอาจริง Amazon เนี่ยไปเยอะมากนะวงการ Cloud แกก็ไปฮะและคำถามคือจะแปลกอะไรล่ะครับถ้า Apple วันนี้เนี่ยจะเข้าสู่ตลาดอื่นๆ ที่ไม่ใช่การผลิต iPhone ไม่ใช่การผลิตพวก device ต่างๆ และใครเป็นผู้ที่จะหนาวต่อจากนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับตลาดที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้นะครับนั่นคือตลาดเกี่ยวกับการโฆษณานั่นเองนะฮะก็ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มหาศาลเลย ก็เรียกว่าเติบโตทุกปีนะครับปีนึงเนี่ยบางครั้งขึ้นไปถึง 20%ครับโดยเฉพาะโฆษณานะครับในมุมของอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าสายตาคนอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ขายโฆษณาได้ เมื่อก่อนคนก็อยู่ตามถนนถูกไหมฮะตามทีวี เงินโฆษณาทีวีก็ค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้ครับสายตาเราอยู่ไหนฮะนั่นก็คือผ่านพวกมือถือผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนานา SOCIAL MEDIA หรือแอปต่างๆเนี่ยนะครับก็รวบรวมสายตาของผู้คนทำให้การโฆษณาเนี่ยก็ต้องมาผ่านมือถือผ่านแอปพวกนี้กันมากขึ้น นอกจากจะใช้เวลาแอปพวกนี้มากแล้วนะครับแอปพวกนี้ยังรู้จักเราดีมากๆอีกด้วยดังนั้นการเสิร์ฟ ad ที่ตรงกลุ่มเนี่ยนะครับก็จะดีขึ้นทำให้เม็ดเงินการ spend ในนี้เนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในขณะที่เม็ดเงินเติบโตกันอย่างนี้เนี่ยนะครับแต่ว่ามีผู้เล่นที่เล่นตลาดนี้ไม่ได้เยอะมากๆซึ่ง top 5 company นะครับที่ทำเม็ดเงินจากตัวตลาดโฆษณาเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งนั่นคือตัว Google ครับก็ได้มาจาก Google Search นั่นเองนะรวมถึงตัว YouTube ด้วยนะครับแล้วก็พวก ad นะฮะตามพวกแบนเนอร์ตามเว็บไซต์ต่างๆนานาก็เรียกว่ารายได้ส่วนใหญ่ของ Google เนี่ยมาจากค่าโฆษณาเลยครับอันดับ2นะครับก็เป็น SOCIAL MEDIA อย่างเช่นทาง Facebook นั่นเองนะครับก็กินส่วนแบ่งเนี่ยประมาณ 22% เลยทีเดียวในปี 2019 นะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับประมาณ 98% หรือแทบจะ 100%เนี่ยก็มาจาก Facebook Ad นั่นแหละครับและอันดับ 3 นะครับก็คือตัว Amazon นั่นเองนะฮะซึ่งเป็น e-commerce หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย Amazon มี Search Engine ด้วยเหรอ หรือว่ามีค่าโฆษณาด้วยเหรอ คือมีนะครับ อย่างที่บอกเป็นข้างต้นครับว่าที่ไหนมีคนไปใช้เนี่ยที่นั่นก็ขายโฆษณาได้ทางนั้นแหละนะครับ และ Amazon เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เข้าสู่ Amazon เนี่ยนะครับเขาเนี่ยต้องการที่จะหาสินค้าหรือซื้อของสักอย่างอยู่แล้ว มีความตั้งใจจะซื้อของนึกภาพออกไหมฮะ มันจะต่างจากคนอื่นที่เข้าไปเล่น Facebook หรือเข้าไปเล่นในตัว Google Search นะครับ พวกเขาอาจจะต้องการแค่ข้อมูลไม่ได้ต้องการซื้อของจริง ๆ ก็ได้ ดังนั้นเนี่ยโฆษณาในตัว Amazon เนี่ยนะครับค่อนข้างตรงกลุ่มแล้วก็ราคาสูงมากๆเลย ซึ่งอันนี้ต้องบอกเป็นรายได้เสริมนะครับ แต่ก็เม็ดเงินไม่น้อยฮะ และอันดับ4นะครับก็คือตัวของ Microsoft นั่นเองนะ ก็ได้จากทาง Microsoft แล้วก็ตัว LinkedIn ซึ่งเป็น SOCIAL MEDIA อีกตัวหนึ่งที่ชื่อดังเหมือนกันครับหากดูจากตัวเลขจริงๆแล้วนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Google นะฮะรวมถึง Amazon เนี่ยนะก็ถือว่าผูกขาดตลาดไปแล้วนะครับเรื่องของรายได้ค่าโฆษณาเจ้าอื่นเนี่ยทิ้งห่างกันเยอะครับซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ยต้องจับตา Amazon เป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีรายได้จากการทำโฆษณาเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งผู้บริหารนะครับจากทาง Perpetual เนี่ยซึ่งเป็นตัว e-commerce marketer นะครับ e-commerce advertising software เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยครับซื้อโฆษณาผ่าน Amazon เนี่ยต่อปีนะครับเป็นหลัก 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ต่อเลยครับคำถามก็คือว่ามันเกี่ยวอะไรกับ Apple ฮะ Apple เนี่ยมีแพลตฟอร์มหรือเปล่านะครับหรือว่ามีแอปไหมหรือแม้กระทั่งพวกเขามีเว็บไซต์ SOCIAL MEDIA อะไรหรือเปล่าความจริง Apple เนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่คุณลืมอะไรไปแล้วหรือเปล่าครับว่า Apple เนี่ยมีมือถือฮะและซึ่งมือถือ Apple เนี่ยนะครับครองส่วนแบ่งกว่า 50% ในอเมริกาเลยครับ Apple ก็เป็นบริษัทที่มีเครือข่ายของพวกเขาเนี่ยมหาศาลนะครับ เช่นตัวอย่างเช่น Apple Watch นะครับ ตัว iCloud นะ หรือว่าถ้าใครใช้ Apple เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันออกจากวงจร Apple เนี่ยยากมากๆนะครับ เพราะว่าระบบเนี่ยมัน sync กันหมดนะฮะ แต่แล้วเนี่ยใครที่อยู่ในเครือข่าย Apple เนี่ยนะก็มีความจงรักภักดีนะ และถ้าวันหนึ่งนะ Apple จะทำตัวโฆษณาเนี่ยนะครับค่อนข้างน่ากังวลมากๆเลยว่าคู่แข่งจะอยู่ยังไงฮะ เพราะแข่งของ Apple นี่นะครับก็คือครอบครองตลาดเรื่องของตัว device สำหรับผู้บริโภคไปแล้ว trust เรื่องแบรนด์เนี่ยแข็งโป๊ก และแถมนะครับมี device ที่ค่อนข้างหลากหลายนะฮะ ไม่ใช่แค่มือถือนะ มันเริ่มเป็น i นู่น i นี่เพียบไปแล้วครับ ซึ่งหลังๆ Apple ก็มีตัวรุ่นที่ราคาถูกลงนะครับ เข้าถึงคนได้มากขึ้นนะ แล้วก็กินส่วนแบ่งกว่า 50%ในอเมริกานะครับ แต่ฝั่งของทั่วโลกเนี่ยกินเพียงแค่ 28%หรือก็เกือบ1ใน 3 นั่นแหละครับ ปัจจุบันนะครับมีคนใช้งาน Apple นะ iPhone เนี่ยนะครับมากกว่า 1,000 ล้านคนทั่วโลกนะ ซึ่งยอดขายครบ 1,000 ล้านเครื่องเนี่ยนะครับในปี 2016 ที่ผ่านมานู่นเลยครับ ลองคิดเล่นๆนะครับตัว Facebook นี่นะก็ครอบครองผู้ใช้เนี่ยนะครับรวมทั้งตัว Instagram อะไรด้วยเนี่ยประมาณ 3,000 ล้านคนนะครับแต่ถ้า Apple เนี่ยมี user สัก 1,000 ล้านคน อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ1ใน 3 ของ Facebook เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะซึ่งต้องบอก Apple กับโฆษณาเนี่ยนะครับไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลกันเกินไปนะฮะเพราะว่ามันมีโมเดลนั่นคือตัว iAd ครับเรียกว่าเติม i ไปข้างหน้าเนี่ยก็เป็นของ Apple หมดเลยนะครับซึ่ง iAd เนี่ยถูกก่อตั้งในปี 2010 หรือว่าประมาณ 12 ปีที่แล้วในสมัยของคุณสตีฟ จ็อบส์เลยครับหากว่าจุดนี้หมายความว่า Apple เนี่ยเขามองเรื่องของตลาดโฆษณาเนี่ยมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะครับ ซึ่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ยครับ CEO ในสมัยนั้นเขาคาดการณ์นะครับว่า Apple จะมีรายได้นะครับจากโฆษณาเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของตลาดในอเมริกาเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกตลาดโฆษณามือถือนี่นะครับถือว่าใหญ่มากๆเลยหากดูเรื่องการเติบโตของตัว revenue นี่นะครับตลาดเกี่ยวกับโฆษณาในมือถือเนี่ยเห็นไหมฮะการเติบโตของพวกเขาเนี่ยเติบโตอย่างมหาศาล อันนี้พูดถึงส่วนแบ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่ง search เนี่ยเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับและมองจุดนี้เนี่ย Apple เนี่ยกำลังเข้ามาสู่ตลาด mobile และเขาก็ถือครอง mobile device นะครับรวมถึง Ecosystem ของ mobile เนี่ยที่แข็งแกร่งที่สุดด้วย ซึ่งทาง Apple เนี่ยนะครับได้ฝังโฆษณาของพวกเขาเนี่ยนะเอาไว้ในตัวของ Apple Store นะครับเช่นคุณจะโหลดแอปเอิบอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับหรือพูดอีกในหนึ่งเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ Steam นะหรือพวก Xbox เนี่ยนะครับที่เป็นพื้นที่ในการขายเกมเนี่ยนะครับ Apple ก็มีตัว App Store เหมือนกัน หรือเรียกว่าเป็น Marketplace ในการขายพวกแอปพลิเคชันในฝั่งของ iOS ก็ได้ครับ อันนี้ถือว่าได้ 2 เด้งนะครับ คือต่อให้คนอื่นเข้ามาโหลดเนี่ยนะ Apple ก็กินค่าคอมมิชชั่นจากการขายแอปอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้แอปของคุณเนี่ยมาอยู่หน้าแรกๆเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายค่าโฆษณาด้วยนะ โอ้โห ก็เรียกว่าได้ 2 เด้งนะ เหมือนตัว Amazon เลยนะครับ ขายได้ก็ได้เงินโฆษณาก็ได้เงินอีกครับยังตัวโฆษณาเนี่ยครับยังออกไปสู่ตัว Apple News ด้วยนะครับ แล้วก็ Apple Stock ฮะหรือว่าตัวของการเงินการหุ้นนั่นเองครับ ซึ่งการคาดการณ์รายได้นะครับอยู่ที่ราว 4,000 ล้านถึง 5,000 ล้านครับ ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญนะครับได้ออกมาวิเคราะห์ได้ว่ารายได้จากค่าโฆษณาเนี้ยเติบโตต่อปีนะครับเป็น double digit นะหรือเติบโตเนี่ยกว่า 10%ขึ้นเลยนะครับ เติบโตขึ้นทุกๆ ปีเนี่ยทำให้ในอนาคตนะครับตรงนี้จะเป็นรายได้ที่ก้อนใหญ่ของ Apple และนอกจากตัวเองเนี่ยจะเข้าสู่ตลาดโฆษณานะครับในอีกฝั่งหนึ่งก็ยังขัดขาคู่แข่งด้วยนะด้วยฟังก์ชันเรื่องของ privacy นั่นเอง หลายคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัว iOS 14 เนี่ยจะมาพร้อมนะครับกับเรื่องของการปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพวกบรรดา SOCIAL MEDIA เอยหรือว่าบริษัทโฆษณาเอยที่กำลังเข้าถึงข้อมูลเพื่อจะยิง ad ได้แม่นยำอย่างเช่น Facebook เนี่ยนะฮะก็ต้องร้องอีกันเป็นแถวครับเพราะว่าในอนาคต Facebook จะยิงไม่แม่นเหมือนแต่ก่อนแล้ว หรือพูดอีกนัยนึงก็คือว่าจะมีค่าโฆษณาที่แพงขึ้นนั่นเองครับ ก็เรียกว่าตัดตอนตัดแข้งตัดขาคู่แข่งเลยนะครับ ซึ่งหากมองเรื่องของโมเดลของ Apple เนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการขาย iPhone นะครับกว่า 40 billion ดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งดูในฝั่งของ device ทั้งหมดในการขายอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ที่ 63 billion ดอลลาร์นะนี่คือรวม iMac iPad iWatch นู่นนี่นั่นแล้วนะครับแต่เพื่อนๆดูไหมครับอีกรายได้หนึ่งที่สำคัญเลยที่มันเป็นก้อนใหญ่พอสมควรนั่นคือตัว Pay นั่นเองนะครับตัวการขาย Service Revenue เนี่ยนะครับมีได้ประมาณ 19 billion นะฮะเอาจริงๆเนี่ยแล้วตรงนี้นี่นะครับที่แบบว่าเป็น recurring income นะมาจากการขายองค์ขายแอปค่าคอมมิชชั่นค่าโฆษณาเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขครึ่งหนึ่งของการขาย iPhone ทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะฮะและในอนาคตเนี่ยตัวโฆษณาใน Apple ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับต้องอย่าลืมว่า Apple มี Apple TV App Store พวก Apple Map ต่างๆครับ พูดกันตรงๆเลยนะครับว่ามือถืออยู่ที่ตัวคุณแล้วนะครับ เข้าแอปอะไรเกี่ยวกับ Apple เนี่ยคุณโดนแน่ๆพฤติกรรมการใช้งานเนี่ยนะครับ Apple อาจจะมีความแม่นยำในการเสิร์ฟ ad ให้กับคุณ หากมองเห็นภาพอีกอันนึงนะครับ Apple เนี่ยเป็นเหมือน device ที่อยู่เป็นพื้นล่างของพวกแพลตฟอร์มอีกทีนึง เช่นคุณอัด ad โฆษณาผ่าน Facebook ใช่ไหมแต่ Apple น่ะมันมีอยู่ข้างล่างนะครับ Facebook เนี่ยหรือ Google เนี่ยนะครับหรือ YouTube เนี่ยมันอยู่บน Apple อีกทีนึงเนี่ยดังนั้นพูดตรงๆเลยคุณจะไปไหนได้ครับ และ Apple เนี่ยครับกำลังค้นหาวิธีที่จะเอา ad เนี่ยมาอยู่ใน iPhone ของพวกคุณที่มากขึ้นนะครับดังนั้นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะตัวขับเคลื่อนรายได้จาก Apple ไม่ได้มาจากตัวฮาร์ดแวร์แต่อย่างเดียวแล้ว อาจจะมาจากพวกซอฟต์แวร์รวมถึงพวก Advertising ด้วย พวกแอปต่างๆนานาที่อยู่บน iPhone คุณโดนหมดครับและจะเริ่มเห็นว่าการที่ Apple เนี่ยครับผลิต device ต่างๆนานาที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้คนเนี่ยนะครับการอัด ad การเสิร์ฟ ad เนี่ยใน device พวกนั้นเนี่ยก็จะมีมากๆด้วย ซึ่งเราก็เห็นพวก Apple Watch เนี่ยเดี๋ยวก็มีฮะและในอนาคตนะครับเราก็เห็นตัวของ AR VR ด้วยนะว่า Apple เนี่ยอาจจะทำพวกแว่น VR AR ของตัวเองด้วยนะครับซึ่งราคาได้เปรียบเทียบกับตัว Oculus ของทาง Facebook เนี่ยเขาก็มีแอปใน Oculus อีกทีหนึ่งนะหมายความว่านะครับได้เห็น ad ของพวกแอปพวกนี้ในตัวแว่น AR VR ของ Apple ด้วยแน่นอนครับรวมถึงนะครับเขาเรียกว่า Apple Car นะฮะก็เรียกว่ามีข่าวออกมาเช่นเดียวกันนะ ซึ่งหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่า Apple Car นี่นะครับก็หมายเหมือนเป็น device ตัวนึงนั่นแหละ เป็น smart car ที่มีซอฟต์แวร์มีอะไรของตัวเองนะครับโหลดแอปได้ฮะถ้าหากมองนี่เป็นหนึ่ง device ของ Apple นะครับแปลว่าก็มีพื้นที่ขายของหรือว่าขายแอปในรถได้อีกอยู่ดีครับ ซึ่งก็จะบอกว่า Apple เนี่ยรวยแล้วก็รวยอีกนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ครอบครองตัวพื้นล่างโครงสร้างพื้นฐานของอินเทอร์เน็ตที่แท้จริงเลยหากมองในฝั่งของตัว Facebook แล้วที่เป็นแอปพลิเคชันเป็นซอฟต์แวร์นี่แหละนะครับ เป็นเว็บไซต์นะแต่ได้ของพวกเขาเนี่ย 98.5%มาจาก Facebook Ad นะครับ หากเขาเนี่ยจะเข้าไปเล่นตลาดดีวง device เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณจะแข่งกับ Apple เหรอ คุณจะแข่งกับพวกหัวเว่ยอะไรแบบนี้หรือเปล่า Facebook จะทำฮาร์ดแวร์เนี่ยมันคนละโลกกันเลยนะครับแต่ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับ Apple เนี่ยผู้มีรายได้จากทางพวก device ต่างๆนะ iPhone Service เนี่ยนะครับจะเข้าสู่ตลาดโฆษณาเนี่ยทำได้ง่ายกว่าเยอะครับหากมองจริงๆเนี่ยนะครับก็เฮ้ย Apple นี่ผูกขาดหรือเปล่าคุณจะแข่งขันได้แบบเทพเกินไปไหมนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการฟ้องว่าผูกขาดเนี่ยนะครับก็มีการฟ้องกันเยอะแยะนะอย่างเช่น Epic Game เนี่ยนะครับก็ฟ้อง Apple ด้วยนะว่าผูกขาด Apple Store ครับการผูกขาดเนี่ยทำให้ผู้บริโภคต้องเสพเกมอะไรแอปพวกนี้ราคาแพงขึ้นนะครับซึ่งก็มีการแพ้บ้างชนะบ้างนะฮะแต่เขาบอกว่าสงครามใหญ่เนี่ย Apple ก็ชนะอยู่ดีครับซึ่งในวงการเนี่ยนะครับเขาก็มีคำกล่าวหา Apple บอกว่าเฮ้ยหนึ่งคือกินค่าคอมเยอะผูกขาดตัว App Store นะยักษ์ใหญ่ต่างๆนานาเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ Amazon Facebook เนี่ยก็บอกเหมือนกันครับอย่างคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยก็บอกว่า Apple เนี่ยผูกขาด Store ฮะหรือแม้แต่กระทั่งนะครับ CEO ของ Spotify เนี่ยออกมาบอกด้วยว่า App Store ของ Apple เนี่ยนะครับกำลังคุกคามตัวอินเทอร์เน็ตครับซึ่งอนาคตเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับโฆษณาเนี่ยก็อยู่ กับไม่กี่แอปพวกนี้แหละนะครับ Facebook Amazon Google Apple เนี่ยนะฮะต้องดูซิว่าจะมีมาตรการในการจำกัดการผูกขาดนะหรือว่าเพิ่มให้การแข่งขันมันดูสนุกขึ้นเสรีขึ้นอย่างไรนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าพวก Big Tech พวกนี้เนี่ยแกร่งจริงๆครับอาจจะแกร่งเกินไปด้วยซ้ำนะฮะจากนี้ก็มาเล่าสนุกๆกันเพียงเท่านี้นะครับก็เห็นความตื่นเต้นนะแล้วก็ทิศทางของการห้ำหั่นกันด้านการแย่งเม็ดเงินแล้วเพื่อนๆเขียนไว้ไงบ้างล่ะชอบไหมครับหรือว่าคิดเห็นคิดต่างยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Digital Asset Live ด้วยนะฮะแล้วก็อยากใครอยากเลี้ยงกาแฟอยากจะเอาเปย์ช่องนี้เนี่ยก็กดเปย์กดเลี้ยงกาแฟมาได้เลยนะครับคือผมทำช่องนี้มาก็เพื่อจะมาเล่าเรื่องนะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องธุรกิจนะครับส่วนตัวสนใจเรื่อง future อนาคตติดตามอยู่แล้วนะก็เลยใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในการเล่าสู่กันฟังเลยครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ